ถึงแล้วครับ อำเภอสภสองพี่น้อง บางลี่ครับบางลี่ไม่ใช่บางเลนนะ นะตลาดบางลี่สองกิโลครับ สุพรรณบุรีไปทางนี้สามสิบเจ็ดนะครับเมื่อกี้ไปทางไอ้ถนนมาลัยแมนก็ได้นะครับแต่ว่าเรามาทาง อำเภอสองพี่น้องครับเพื่อไปออกบางลี่และไปออกนู่นเลยครับบางปะมาครับเฉียดเฉียดบางปะมาแล้วไปออกนู่นเลยครับ อ่านี่ถึงแล้วบางลี่ครับไปออกสุพรรณบุรีครับ ช่วงช่วงด้านข้างด้านหลังฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เพื่อไปออกนู่นเลยครับอำเภออ่าสี่แยกโคกโคเท่าบ้านโคกโคเท่ากว้างขวานี้เป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชนะครับ อย่าสิไว้
ขับรถจะปี
เห็นแล้ว ยังไม่ตกใจเลยคนขับ นี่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 บางลี่ นี่คือตลาดบางลี่ข้างหน้านะครับหอนาฬิกาศิลปะบรรหารแจ่มใส <laughs> สุดยอดและลุงบรรหารนะ ถึงแกจะไม่อยู่แล้วแต่ว่ากวากชื่อเสียงไปจนชั่วลูกชั่วหลาน <laughs> นี่หอนาฬิกาของลุงบรรหารที่แกสร้างไว้ทั่วทั่วทุกอำเภอนะบอกให้ ผมไปมาหลายอำเภอแล้วในสุพรรณด่านช้างด่านด่านช้างก็มีนะหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใส ลุงบรรหารครับแจ่มใสก็คือภรรยาของแกครับ <laughs> แจ่มใสศิลปะอาชาเออลุงบรรหารเยี่ยม ทำถนนสี่เลนนะ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ ตลาดบางลี่ไม่เคยเข้าไปนั่งสักทีอ่ะคือมันก็ไม่เอารถเข้าอ่ะ มันต้องหาที่จอดแล้วเดินเข้าไป ใช่ป่ะ เห็นเอาราวเหล็กกั้นไว้ ก็ไม่เคยเข้าสักทีอ่ะ ก็ ก็เลยไม่ได้ขับเข้าไป จ้า นี่ เทศบาลหนึ่งนะถนนขวามือเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็ ก็เรียกว่า ฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเออบรรเทาภัยอ่ะ <laughs> ระดับเพลิงนะพูดง่ายๆนี่ตลาดอยู่ซ้ายมือนะตลาดบางลี่ ขึ้นสะพานแล้วครับสุพรรณสองพี่น้องเออสุพรรณขึ้นไปตามสุพรรณสะพานนี้ชื่อว่าสะพาน สองพี่น้องต้นตาลครับ คือก็เขียนว่าสะพานสองพี่น้องนะแต่ก็ขีดอีกแล้วก็เขียนว่าต้นตาลด้วยอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะต้นตาลคืออะไร น่าจะเป็นบ้านเหมือนกับสองพี่น้องนะครับ หรือว่าฝั่งนู้นสองพี่น้องฝั่งนี้ต้นตาลน่าจะเป็นบ้านนะครับผมก็ไม่มั่นใจ สำนักงานอำเภอสองพี่น้องอสำนักงานการเกษตร นี่ บางประมาณสามสิบสองสุพรรณสามสิบห้า ตรงนี้บ้านทรงไทยเยอะนะเราก็สร้างบ้านทรงไทยอยู่ ถนนเส้นนี้ยังสามสองหกศูนย์อยู่ไหม ดูที่ข้างทาง โครงรางอีไฟ ชื่อชื่อชื่อโครงรางอีไฟ บ้านคนไทย อันนี้วิทยาลัยอาชีพสองพี่น้องครับ ซ้ายมือ นี่นี่ดูอย่างนี้นะเวลาหน้าน้ำท่วมนะน่ากลัวนะพวกนี้น้ำท่วม เนี่ยดูขวามือ ก็ทำนาได้ครั้งเดียว เวลาช่วงน้ำท่วมโอ้โหเหมือนกับทะเลน้ำอ่ะ ลึกอ่ะนะ ลึกเกือบสองเมตรอ่ะถนนอ่ะ วิ่งนาต่ำมาถนนเกือบสองเมตร แถวนี้ถ้าพูดไปก็น่าจะเป็นที่เก็บน้ำแก้มลิงอ่ะมันระบายไปไหนไม่ได้อ่ะนอกจากมันแห้งธรรมชาติของมัน ถ้าไหลมารวมในที่นี่โอ้โหน่าสงสารชาวชาวนาตาสีตาสาแหละ แต่ว่าเขารับได้เพราะเขารู้แล้วว่าที่นี้มันคือที่น้ำขังน้ำท่วม